ก็สวัสดีเพื่อนนี่เราพามาดูต้นกล้าเพกาเตี้ยนะ ตอนนี้เรามี3ขนาดเนาะหรือ3รุ่นหรือ3ไซส์นั่นแหละ มาคนละราคามาให้เพื่อนดูเด้อสำหรับคนที่ ถามหาต้นกล้าไซส์ใหญ่ ตอนนี้เรามีให้แล้วนี่ ไซส์ใหญ่เลย นี่อันนี้เป็นไซส์ปกติเนาะที่เราขายอยู่เลย ปกติที่ขายมาตลอด นี่ก็เป็นโตขึ้นมาหน่อยเป็นไซส์กลาง อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ มี3ไซส์ทุกคนฟังราคาฟังดีๆไซส์ปกติเนี้ยที่เราขายอยู่แล้วนะจะเป็นชุด5ต้น275 บาทรวมส่งชัดเนาะชัดเนาะมันไล่กันชัดนะ
ชัดค่ะ
ไซส์กลางเนี้ย ราคา ชุด5ต้น325 บาทรวมค่าส่ง นี่ พี่ไซส์บิ๊กเบิ้ม <laughs> พี่ใหญ่เรา ชุด5ต้น400 บาทรวมส่งทุกคนเอาเลือกเอา275 325 400รวมส่ง ราคานี้รวมส่งแล้วหรือเรียกง่ายว่าส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี <laughs> โอเคประมาณนี้ถ้า แพนดูใกล้ๆไหมให้ดูใกล้ไหมใกล้ๆไหม ให้ดูใกล้ๆดู มาจอให้ดูหน่อย
เดี๋ยวดูขนาดต้น
ทำไมไม่เคย ดูให้ดูให้เห็นเทียบกันเลย
เดี๋ยวนะ
นี่อันนี้คือ275
อืม
บาท รวมส่งอันนี้325 บาทรวมส่งชุด5ต้นนะ
อืม
นี้400 บาทรวมส่ง
อืม
หรือที่เรียกว่าส่งฟรีนั่นแหละทุกคนต้องบอกว่า215 บาทส่งฟรี325 บาทส่งฟรี400 บาทส่งฟรีสำหรับชุด5ต้นนะส่วนใครที่รับน้อยกว่า5ต้นนี้ก็แจ้งกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาไปเด้อ ก็คือขาย1ต้นขึ้นไปเราส่งให้ทุกคนสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยหรือว่ามีเข่งอยู่เดียวเนี่ยอยากปลูกอยากกินเพกาเตี้ยซื้อได้ไหม ซื้อต้นใหญ่ก็ได้ซื้อต้นหนึ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะคิดราคาให้เนาะอยู่ที่ว่ากล้าจ่ายหรือเปล่าทุกคน ค่าจัดส่งค่าอะไรนี่มันต้องบวกเพิ่มเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้เสียค่ารถมาเอาเนาะแล้วก็ได้พันจากสวนเราไปประมาณนี้ เนาะแล้วก็ เป็นอันรู้กันสำหรับใครที่สั่งอยู่เนาะโอเคเอานี้เลยทุกคนพามาเทียบให้ดูชัดๆ3รุ่น3ขนาด3ราคาใคร ไซส์ไหนก็ สอบถามกันเข้ามานะนี่คือต้นกล้าเพกาเตี้ยหรือที่เรียกว่าลิ้นฟ้าเตี้ยนะคนที่ลูกเป็นลิ้นๆยาวๆนะ ประมาณนี้อ่ะ สั่งมา